สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ พามาพบกับพลายศักดิ์สุรินทร์อีกเป็นเช่นเคยค่ะ มุทุเสียงแปดหลอดนะคะ แห่งศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง แอดพูดอะไร <laughs> ท่านทูตบอกว่าเราเหรอ ส่งเสียงนะคะ ขนาดว่าพี่เอาหญ้ามาให้แล้วนะคะ ก็ยังหันไปมุมเดิมนะคะ มุมนั้นมันมีอะไรดีเหรอครับพ่อพาย ฮะ หันมาคุยกันบ้างก็ได้นะคะ หันมาคุยกันบ้างก็ได้นะคะ อยากเจอหน้าบ้าง ให้เราดูบั้นท้ายเล่นๆนะคะ ตอนนี้ ไม่หันหน้ามานะคะ มาแล้วมาแล้ว โอ้พ่อพายคนงาม เป็นอะไร สงสัยอะไรครับ ฮะโอ้ ดูรถดูรถนะคะ รถวิ่งผ่านก็ดูรถนะคะ อยู่กับพี่ๆนะคะ ครบทั้ง3คนค่ะวันนี้นะคะ ครบทั้ง3คน พี่นุ๊กรู้สึกจะไปหาเสบียงมาเพิ่มค่ะ ตอนนี้ก็มีพี่ปิวพี่โอ๊ตอยู่ด้วยนะคะ เป็นการจ้องหน้าเพิ่มความกดดันให้พี่ปิวค่ะ ร้องไม่พอนะคะ จ้องหน้าค่ะ จ้องเข้าไปค่ะ กดดันนะคะ หน่วยกดดันเก่งนะคะ ร้องเก่งกดดันเก่งนะเรา น่ะมีคุณหมอเดินมานะคะอ้าว คุณหมอเดินมาหันมาทำไมอ่ะอ้าวไม่หันนะคะ มองคุณหมออยู่ ทักทายคุณหมอสักนิดนึงค่ะ วันนี้ก็มี ภาพน่ารักน่ารักของพ่อพายมาฝาก FC นะคะ ซึ่งปฏิกิริยาของพ่อพายทุกวันนี้นะคะ กับพี่ปิวนี่ก็โอ้โหทำให้ FC นะคะ คลั่งไคล้มากมากเลยค่ะ เพราะว่า เขานะคะ เขาพูดกันเขาไม่ได้ พูดกันเสียงดังนะคะ เขาเหมือนส่งกระแสจิตให้กันค่ะทำปากงุบงิบงุบงิบงุบงิบนะคะ ไม่ต้อง ออกคำสั่งเสียงที่ว่าดังๆเลยนะคะ แบบว่า พูดแบบว่าให้ร้องเนี่ยร้องร้องอย่างเงี้ย เหมือนทำปากให้ค่ะทำปากแบบว่าให้ท่านทูตของเรานะคะ มองปากพี่ปิวก็จะทำตามทันทีค่ะ สมกับความที่ เขาเข้าใจกันนะคะ ช้างเลือกควานจริงๆค่ะ ก็ต้องท่านทูตนะคะ เลือกพี่ปิวมาเป็น คนรู้ใจนะ ก็สมกับความรู้ใจกันจริงๆนะคะ มีการส่งซิกเบาๆนะคะ คล้ายๆว่ากระซิบเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันค่ะ แบบว่ามีการให้มองหน้าแล้วก็เหมือนให้ดูปากนะคะว่าพี่ปิวนะพูดอะไรแล้วพ่อ พลายของเราเองก็จะทำตามนะคะ โอ้โหคุณหมอมาไกลเลย มาแล้วค่ะหน่วยเสบียงนะคะ หน่วยเสบียงมาแล้ว ต้นกล้วยมาแล้วนะคะ วันนี้ได้กินต้นกล้วยค่ะ โอ้สดสดจากสวนหลังบ้านค่ะ พี่นุกนะคะโอ้พี่นุกขอบคุณครับนะ ต้องให้ หนุ่มแข็งแรงนะคะ ไปแบกมานะคะ ในบรรดาพี่ควานทั้ง3คนนะคะ พี่นุกก็ หนุ่มสุดละ นะ เป็นพี่ชายของมุทุนะคะ Muthu Raja มาแล้วขอบคุณครับนะ <laughs> มีการมองหน้ากันนะคะ มองหน้ากัน พ่อว่าหนูทำไมอ่ะหนูแค่ร้องเฉยๆนะ ต้องรอด้วยนะคะนี่ต้องรอ พ่อบอกให้รอไม่ใช่เหรอ ไม่รอแล้วนะ ท่านทูตของเรา มีการจ้องหน้ากันเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะได้เดินทางมาดูนะคะก็จะพบกับความน่ารักของพี่ควานและก็พลายศักดิ์สุรินทร์ที่ทำให้ ท่านได้ยิ้มแน่นอนค่ะถ้ามายืนในจุดนี้นะคะ จะยิ้มแน่นอนค่ะ ถ้ามาดูตัวจริงของท่านทูตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ร้องเรียก แล้วก็เป็น ถึงจะเป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะคะของพี่ๆของเขานะคะก็จะทำให้เราอมยิ้มได้นะนั่นคือความน่ารักของ พี่ๆแล้วก็พลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะที่ทำให้เราเห็นนะคะ คุณหมอมาเล่นนะคะวันนี้ ส่วนเรื่องของน้อง กัญญานะคะก็ เข้าเต้าแม่วันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่วันดีน้องทารินเข้า อยู่กันเป็นครอบครัวอย่างสมบูรณ์นะคะน้องก็เริ่มเข้าเต้าบ่อยขึ้นทุกเวลาที่หิวนะคะก็มี การปรับตัวอย่างดีเยี่ยมค่ะสำหรับน้องกัญญานะคะกับครอบครัวใหม่และแม่รับอย่างพังวันดีนี่ก็ เลี้ยงดูกัญญาอย่างดีนะคะเสมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเองค่ะ ส่วนแม่บัวตองนะคะเป็นแม่รับอีกเชือกหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะมีการมาคุกคีกับน้องนะคะ มาดูแลน้องมาดูแลหลานด้วยทารินก็คือหลานนะคะ หลานของพังบัวตองค่ะ แล้วก็จะมีแม่รับสำรองก็คือแม่พังบือลานะคะ กับน้องเมคาซึ่งอยู่ละแวกใกล้เคียงกันค่ะ ก็จะอยู่เป็นครอบครัว กันก็ แอดก็ดีใจสำหรับ เรื่องของน้องกัญญานะคะ ก็น้องก็เริ่มดื่มนมได้เยอะขึ้นหวังว่าอีกไม่นานนะคะ เราก็จะเห็นความ พัฒนาการของน้องเนาะจะได้ตัวโตๆขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคเลย ส่วนน้องพายเดือนนะคะ น้องพายเดือนคุณหมอก็ ทุกๆฝ่ายค่ะที่อยู่ณบริเวณนั้นก็เข้ามาทำการช่วยเหลือนะคะ น้องพายเดือนที่เป็นลูกช้างป่าพลัดหลงล่าสุดนะคะ ซึ่งตัวน้องเองก็ มีอาการนะคะขาหักค่ะ ซึ่งการขาหักของช้างนี่เป็นเรื่องที่ยากมากนะคะ เครื่องมือการพยุงตัวก็ยังไม่มีสำหรับช้างนะคะ อย่างสุนัขนี่เราก็ยังจะเห็นนะคะว่าถ้าสุนัข ช่วงล่างใช้การไม่ได้ก็จะมีรถคล้ายๆว่ามีล้อนะคะทำการพยุงให้เดินได้ แต่ทางนี้ก็มีการพันผ้าแล้วก็มีรถลากอะไรให้ค่ะ คุณหมอทำให้นะคะ ก็ เชื่อว่าทุกๆฝ่ายค่ะที่ดูแลน้องช้างทุกเชือกนะคะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ ก็แอดก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับ น้องพายเดือนค่ะ ซึ่งคุณหมอก็ทำงานเต็มที่และเจ้าหน้าที่ก็ ลงใจไว้เต็ม limit จริงๆค่ะสำหรับน้องพายเดือนนะคะ ก็หวังว่าน้องจะหายเป็นปกติในเร็ววันนะคะ แอดก็ ภาวนาให้น้องหายไวๆแล้วกัน ส่วนตอนนี้ก็ นะคะ ดูท่านทูตค่ะท่านทูตกิน หยวกกล้วยค่ะ กำลังหม่ำหยวกกล้วยอยู่นะคะ ตอนนี้ ก็อัปเดตข่าวคราวของลูกช้างน้อยนะ ส่วนบาลันของเรานะคะ ก็คงความ น่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะคะ แล้วก็พังแสนหวานก็เช่นกันค่ะ Tammadoo Channel ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel และก็ฝากกำลังใจดีๆผ่านทาง Super Thanks นะคะ วันนี้ Tammadoo Channel ขอสวัสดีค่ะ